ริชชี่เริ่มขยายธุรกิจและพาตัวเองไปยังเวทีประกวดต่างๆ จนคว้ารางวัลมากมาย ความตั้งใจของเขาคือการสร้างงานที่จะทำให้ทุกคนรู้จักและสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น ต้องการขยายโรงงานให้ใหญ่ขึ้น สิ่งที่ริชชี่ยังต้องหาเพิ่มคือส่วนของเงินลงทุน หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอายุน้อยทำธุรกิจแล้วใครจะกล้ามาลงทุนด้วย ริชชี่ใช้วิธีการลุยเข้าหานักลงทุน และพิชชิ่งทุกครั้งที่มีโอกาส
เย้
แต่ตอนนั้นผมก็อึ้งเหมือนกันนะที่ได้เงินรางวัลจำนวนมหาศาลขนาดนี้มา เพราะว่า เรายังรู้สึกว่ามันเยอะมากเลยนะ แต่เขากล้าที่จะลงให้เรา และที่สำคัญคือเขาเชื่อมั่นในตัวนวัตกรรมของเราครับ เขาเห็นเหมือนที่เราเห็น เขารู้ว่ามันดียังไง เหมือนกับที่เรารู้ว่ามันดียังไง มีคนสนับสนุนเราแล้ว มีคนช่วยเหลือเราแล้ว มีคนที่จะพร้อมเดินไปกับเรา จะช่วยในการสนับสนุนเราต่อไป เพื่อให้นวัตกรรมตัวนี้ไปดังไกลระดับโลกจริงๆ ที่ช่วยสามารถแก้ปัญหาของโลกได้
ไม่เกี่ยวกับอายุหรอกครับ บทพิสูจน์มันมีมานักต่อนักแล้ว อยู่ที่ว่าเราตั้งคำถามกับตัวเองว่ายังไงมากกว่า อยากประสบความสำเร็จ หรืออยากทำงานให้ประสบความสำเร็จ ปัจจุบันธุรกิจของริชชี่เติบโตขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาอันสั้น บริษัทกว่า สิบสี่ บริษัท และโปรเจกต์ที่รอเข้าตลาดกว่า สามสิบหก โปรเจกต์ เหมือนที่ริชชี่ได้บอกไว้นั่นแหละครับ วันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆของเขาเท่านั้น
เอาจริงๆแล้วถ้าถามถึงกระบวนวิธีการทำเนี่ยไม่ยาก เพราะว่าเราเป็นเด็กมัธยมเราสามารถทำได้ แค่เอากาบเบียร์เนี่ยครับมาอัดเป็นแผ่นไม้ แต่กว่าเราจะมาถึงจุดเนี้ยจากด้วยความประสบการณ์ของเราเองอ่ะมันยาก มือก็เลอะอะไรต่างๆ เยอะแยะไปหมดมากมาย แต่มันสนุกไงพี่ แล้วเราก็เจอสิ่งที่มันใช่จริงๆ ซึ่งมันมีความสุขมากในการทำตรงนั้น เหมือนเหมือนกับว่าเราได้เล่นของเล่น แต่มันแค่ทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์กลับมาด้วย มันก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็สนุกไปในตัวครับ สิ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนนะครับก็คือว่า ถ้าคุณมีสิ่งที่ชอบ คุณเจอสิ่งที่ใช่ คว้าโอกาสมันเอาไว้ และมุ่งหน้าไปพร้อมกับมัน ทำทั้งตั้งแต่วินาทีนี้ครับ เพื่อความสำเร็จของคุณจะได้มาได้เร็วขึ้น
คำถามที่ดีคือคำถามที่ทำให้เราไปต่อได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เปลี่ยนคำว่าทำไม่ได้ ให้เป็นคำว่าทำอย่างไร แค่นี้เองครับ ความสำเร็จในการสร้างธุรกิจก็อยู่ใกล้แล้ว STARTUP The Next Gen เป็นกำลังใจให้ทุกความฝันครับ รายการ STARTUP The Next Gen สัปดาห์ต่อไป พบกับเรื่องราวของอดีตนักศึกษาวิศวะเครื่องกล ที่เริ่มทำธุรกิจเสื้อผ้าในยุคฟองสบู่แตก และพบกับปัญหามากมาย แต่มีสิ่งไหนที่ทำให้ธุรกิจของเขายืนระยะได้มาอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้ ห้ามพลาดนะครับ